มื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดแกงผักกาดดองใส่กระดูกหมูเนาะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดสิมาอยากมากินนำก็มาเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดหลายอยู่เด้ อันนี้ก็คือตำสามเกลอก่อน ตำให้มันพอละเอียด พอประมาณ พอประมาณ บ่ต้องละเอียดหลาย อันนี้คือกระดูกหมูของเฮาเนาะ นี่เฮาก็เอาใส่หม้อไว้แล้ว เฮาก็เตรียมใส่เครื่องปรุงลงไป เครื่องปรุงก็มีน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ผงชูรส น้ำตาล น้ำตาลนี่เฮาใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่ง เฮาก็สิเปิดไฟอ่อนๆ อันนี้คือเปิดไฟแล้วนะคะ เปิดไฟแล้ว อันนี้เปิดไฟแล้ว เปิดไฟแล้วก็ค่อยเคี่ยว เคี่ยวให้น้ำตาลมันละลายจักหน่อย แล้วก็ค่อยเติมน้ำลงไปเด้อจ้าเด้อ เสียงพากย์ก็อาจสิบ่ม่วนแหน่จักหน่อย เพราะว่าบ่ถนัดพากย์ปานใด แต่น้ำตาลมันก็ยังเป็นก้อนอยู่ เฮาก็ต้องคั่วให้มันละลาย ให้มันเข้าเครื่องกันซะก่อน ตอนนี้หม้อกำลังสิเริ่มร้อนเนาะค่ะเนาะ